แล้วอันนี้ก็จะเป็นวิวบรรยากาศนะคะ ให้ทุกคนได้ชม อันนี้คือสิบหลัก จากในเมืองมาสิบหลักนะคะ ก็จะมีสถานที่ นี่ซูมให้ทุกคนได้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็เป็นตีหมู่บ้านหนองกลางค่ะก็ที่มีเอ่อมาขายเนาะมามีสุ่มเหมือนน้องป้าเนาะตีนี้ค่ะไผใครเอ่อสหาตีแอลในขิงห้อนี่ก็สามารถมาแอลได้ค่ะนี่ เป็นจี้นางอีค่ะ วิวบรรยากาศก็ดี แต่ว่าตีนี้นี่มันที่เป็นตีน้ำคืนเนาะน้ำคืน ตีน้ำคืนค่ะ วิวบรรยากาศมันก็ที่เป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ที่เป็นหมู่บ้านน้องกลางกำเดียวค่ะบีบีน้องๆเฮาค่ะเอ่อแต่เดี๋ยวนี้เป็นก็เมื่อแอวกันตีสิบสามลักอ่าแล้วอันนี้ก็ที่เป็นตีสิบลักค่ะ เป็นสถานตีตีแอลตีหนึ่งค่ะ ถ้าว่าไพ่เออใครมือสิบสามลัก หรือว่าใครมาตีนี้ก็สามารถมาไล่ค่ะ นี่ค่ะ นี่กำเดียวค่ะ